เพลินพุงวันนี้ครับจะมารีวิวของกินแปดอย่างในเซเว่นที่ราคาแพงบอกเลยครับว่าหลากหลายมากๆไม่ว่าจะเป็นขนมหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทหรือจะเป็นชีสอันเล็กๆหนึ่งร้อยสี่สิบบาทข้าวกล่องราคาเจ็ดสิบเก้าบาทหรือจะเป็นข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิในราคาหกสิบเก้าบาทจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับมาทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวของแพงๆในเซเว่นกันวันนี้เอามาทั้งหมด แปด เก้า อย่างเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างบอกเลยว่าคาดไม่ถึงแน่นอนมาที่อันดับแรกครับผมนี่อันแรกเนี่ยที่ไปเห็นมาอยู่แถวออฟฟิศขนมขาไก่ปกติในเซเว่นขาไก่มันก็จะเป็นกระปุกเล็กๆเออกระป๋อง
กระป๋องกระป๋องน้อยๆอย่างเงี้ยเออ
แต่อันนี้พวกล่อมาเป็นปี๊บราคาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทกับการซื้อขนมหนึ่งหนึ่ง
อืม ขนมปี๊บน้อย
หนึ่งถุงก็ไม่ได้หนึ่งกล่อง
พวกไอ้ขนมปี๊บอย่างเงี้ย
ตลาดห้วยขวางปี๊บนี้อาจจะไม่ถึงร้อยและใหญ่กว่าด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติอาจจะเป็นคนละเกรดและรสชาติดีซึ่งอันนี้เป็นของยี่ห้อ
ใช่ อืม
V Food นะครับผมเป็นขาไก่ห้ารส
ได้แล้ว
อ่าเฮ้ย เรามีความลับจะมาบอกว่ะมันได้ครึ่งป๋องทุกคนมันได้แค่ครึ่งปี๊บเองว่ะดูดิ เขาใส่ให้ไม่เต็มเว้ยแต่ปริมาณอ่ะมันก็คือ หนึ่งจุดสอง แหละเพียงแต่ว่าเขาใส่ไม่เต็มปี๊บอ่าอ่าอ่าลองชิมดูมันเป็นห้ารสเว้ย
ถ้าสามรสอ่ะมันจะเป็นเค็มๆแล้วอันจะใหญ่ๆไหม
อ่า
ห้ารสมันจะมี
อ๋ออันเล็กๆบางๆอุ้ยอืมอร่อย
เผ็ด อืม ไม่เผื่อแบบว่าอยากกินขนมอยากกินกับแก้มใช่ปะแล้วนั่งกันเยอะ
อืม อ๋อคุ้ม
ซื้อเป็นซื้อเป็นถุงถุงละยี่สิบยี่สิบนิดเดียว
แป๊บเดียวหมด
อืม
อุ้ย
นี่เลยเอาเป็นปี๊บเลยร้อยกว่าบาท
สรุปเลยอันนี้ผมรู้สึกว่าแพงนะในเซเว่นแต่คุ้มเอาไปคิดกันดูว่าแพงนะบางคนอาจจะไม่แพงก็ได้
ไม่ถูกแพงแต่ละคนไม่เหมือนกันไง
ใช่ อันต่อมาครับผมนี่อันนี้เป็นนมโปรตีนเราเคยรีวิวไปแล้วคราวก่อนรอบนี้เหมือนอันนี้จะแพงกว่า
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
และก็เป็นคนละยี่ห้อกันซึ่งนมขวดเนี้ยราคาสี่สิบเก้าบาทสำหรับนมกระแป๋งแค่นี้นะ
อืม อืม
เนี่ยแป๋งแค่นี้เออ
สี่สิบเก้าบาทถ้าเทียบแพงกว่าข้าวกะเพราอิ่มคุ้มอีกอะ
เออจริงกะเพราอิ่มคุ้มของเซเว่นเท่าไหร่นะสามสิบกว่าบาทที่เป็นสี่เหลี่ยม
สามเก้าเหรอ
เออสามเก้าหรือเปล่าไม่แน่ใจอ้าวแต่นี้นี่คือเวย์โปรตีนยี่ห้อฮูเร่โปรตีน
สามห้าสามเก้า
shake ไม่เติมน้ำตาลรส salted caramel ได้โปรตีนนะครับผมยี่สิบเก้ากรัม
สำหรับสายฟิตเนสนะ
อ่ะสำหรับสายฟิตเนสโปรตีนวันนี้ขาดไม่ต้องกินอกไก่เรากินน้ำโปรตีนอ่ะลองดูว่าเป็นยังไง
งานอ่า คุณแม่ก็ต้องการโปรตีนเหมือนกั่น
อากินคาราเมลอ่าอ่านี่นี่นี่ หุยมันดูก็ดูมันก็ดูไม่ได้แย่นะแบบว่าว้าวล้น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 
โอ้ โอ้ หุยเยอะอยู่นะ
ได้เต็มแก้วเลยทุกคนชิมตะกินนะหอมคาราเมลมาก อืมคือรสชาตินมอร่อย
โห
หอมใช้คำว่าอร่อยเลยความนมมัน body มันแน่นอ่ะมันเหมือนมันกินอะไรแน่นๆอ่ะมันไม่ใช่น้ำใสๆอ่ะ
มันเป็นนมที่แบบว่ากินแล้วแบบหนืดหนืดหน่อย
หนืดหนืดคอแน่นๆหอม
ใช่แต่หอมแล้วแบบอร่อยเอออร่อยอันเนี้ย
มันหวานอยู่นะเขาบอกว่าปราศจากน้ำตาลทรายแต่เขาเติมความหวานอย่างอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะรู้สึกว่าหวานอยู่เหมือนกันก็เป็นการตอบโจทย์ที่ไม่ต้องไปซื้อเวย์เป็นผงมาชงกินมันอาจจะเสียเวลา อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนอยากได้โปรตีนเพิ่ม
อืม ไม่ได้จะหมดละ
อ่ มาต่อกันที่น้ำเหมือนเดิมครับผมผมเดินเซเว่นแถวออฟฟิศแล้วผมเจอสะดุดตาตรงที่ว่ามันอยู่ใน shelf นมเหมือนกันแต่ราคาโดดกว่าเพื่อนอันนี้คือน้ำหัวปีผสมตะไคร้และน้ำผึ้งตามัมมี่โบสเตอร์
อืม อืม
อ่ะให้ดู
สายแบบสายคุณแม่
สายคุณแม่ที่กำลังท้องกำลังไส้
สายคุณแม่ หรือไม่ก็ให้นมบุตรอืม
ซึ่งผมบอกเลยไม่มีใครเดาถูกเลยว่ากระป๋องเนี้ยราคาเท่าไหร่ผมให้ทางออฟฟิศทายว่ากระป๋องเนี้ยราคาเท่าไหร่ปริมาณอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรมือผมใหญ่กว่าราคาเนี่ยแปดสิบบาทน้ำหัวปีราคาแปดสิบบาทแล้วเล็กมากไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่น้ำตาลไม่แต่งกลิ่นใช้วัตถุดิบสดใหม่จากธรรมชาติล้วนเอาเรื่องอยู่นะเฮ้ย
อืม น่าถ้ามันดีกับลูกก็กิน
กลิ่นมันไม่รู้อ่ะแต่มันได้กลิ่นน้ำผึ้งอ่ะลองดูนะลองดูสีนะ
ไหนขอดมหน่อย
ได้ครึ่งแก้วทุกคนแล้วสีมัน
สี เขารู้สึกเหมือนแบบน้ำถั่วแดง
เออมันบอกไม่ถูกเหมือนกันลองชิมดูให้คุณแม่ชิมก่อน
เธอชิม
นะ <laughs> กลิ่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่มันกลิ่นมัน
เอ้ยแต่กลิ่นหอมอยู่
กลิ่นมันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะโหขวดแปดสิบบาทพ่อคุณแม่ที่อยากให้บำรุงสำหรับคุณแม่ที่อยากบำรุงเป็นไงรสชาติ
จืดๆมันคือน้ำอะน้ำแบบจืดๆหน่อยแล้วก็หอมน้ำผึ้ง
น้ำอะไรสักอย่างที่เจือจางกับอะไรสักอย่างแต่มีน้ำผึ้งพุ่งเข้ามาตอนท้าย
นิดๆอ่ะ แล้วก็หอมหอมน้ำผึ้งอย่างเงี้ยแต่ว่าที่บอกว่ามีส่วนผสมตะไคร้นู่นนี่นั่นคือไม่รู้สึกเลย
เฮ้ยมันมีตะไคร้นิดนึงกลิ่นตะไคร้แต่กินเข้าไปไม่รู้สึก
ใช่ เอออืม
อาจจะเป็นสำหรับคุณแม่ละกันอันนี้เราก็มารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงเผื่อบางคนข้องใจสงสัยอย่างผมเนี่ยสงสัยน้ำอะไรว่าแปดสิบบาทวางในเชลฟ์นี้ครับมันมีกลุ่มเป้าหมายเฉพาะของเขาก็คือคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อไม่เกี่ยว
อืม ใช่ใช่ คุณพ่อไม่ต้องกิน
เป็นคุณแม่ที่ให้นมลูกหรือว่ากำลังบำรุงมากันที่เมนูต่อไปครับผมนี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอมันคือชีส dessert คือเหมือนอารมณ์เป็นชีสก้อนที่แต่งกลิ่นกระปุกที่เห็นกระปุกละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อืม เดสเซิร์ต นี่เดี๋ยวคนไม่เชื่อไหน
แปะไว้ด้วย
เห็นไหม
ถามว่าแพงไหมแพงสำหรับผมเนี่ยคือร้านสะดวกซื้อภาพที่เราคิดเราอาจจะกินข้าวแบบห้าสิบบาทน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ย
แพงแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าทำไมถึงแพงใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเขา import มาเฮ้ยนี่ทุกคนข้างในจะเป็นอย่างนี้เว้ยมันจะเป็นก้อนเหมือนก้อนพิซซ่าอย่างนี้นี่มันจะเป็นเหมือนก้อนพิซซ่า อ๋อแยกกันมีทั้งหมดกี่ก้อนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเนี่ย
นี่
จะจังจะงงอย่างนี้คือกลิ่นโยเกิร์ตชัดๆอะ
จับอย่างนี้ดิ กลิ่นแบบ
ปิดตาแล้วทายกลิ่นตอบโยเกิร์ตเลยจะต้องชิมรสชาติดู
อืม
อืม
ว้าว
อืมถ้าให้บอกรสชาติเนี่ยมันก็คือโยเกิร์ตอัดแห้ง
มันคือมันคือชีสที่เป็นของหวานไง
โยเกิร์ตแบบนัวๆ
ชีส dessert ไงมันคือชีสที่เป็นของหวานมันมีเนื้อเบอร์รี่นิดๆด้วยแล้วมันกรุบๆนิดนึงอร่อย
วิ วานิลาอร่อยวานิลาหอม
สตรอเบอรี่ก็อร่อย
ตกชิ้นละประมาณยี่สิบสี่บาทถามว่าอร่อยไหมอร่อยนะ
อร่อยอร่อยเลย
อร่อยนะ
อันนี้คือดี อันนี้คือว้าวมาก
นี่เยี่ยมเลยมาต่อกันที่ผลไม้บ้างดีกว่า category ผลไม้ไม่น่าเชื่อว่าจะมีขายในเซเว่น
อืม เขาขอบอกว่ามันเป็นแค่บางเซเว่นเพราะว่าเซเว่นแถวที่ทำงานเขาอะไม่เคยเห็น
อ่ะ มันคือองุ่น Shine Muscat ต้นกำเนิดมันน่าจะมาจากญี่ปุ่นอันนี้ไม่แน่ใจว่าญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะผมเคยกินพวงหนึ่งอ่ะ สามถึงสี่พัน บาทแต่กล่องเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทแต่ขายในเซเว่นนะ
อืมนี่มัน
สามร้อยกรัม
จากจีน
อ๋อเขาเขียนไว้แล้วนำเข้า
เป็น Shine Muscat จีน
มาจากสาธารณรัฐรัฐจีน
ประชาชนจีน
ประชาชนจีนนี่มันโอ้โหมันได้มาสองพวงเล็กๆเนี่ย
อืมแต่มันน่าแล้วก็
เนี่ยได้แค่เนี้ย
แล้วก็มีลูกร่วงๆอีกประมาณห้าลูก
แต่แต่แต่มันดูน่ากินนะมันดูน่ากินนะเป็น Shine Muscat ของจีน ปกติถ้า Shine Muscat มันมันไม่เปรี้ยวนะมันหวาน
ที่เคยกินคือแบบหวานแบบหวานเจี๊ยบเลย
แต่เนี้ยมันได้ความองุ่นแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงแต่หวานคำนวณดูแล้วกิโลกรัมเกือบห้าร้อยถือว่าแพงไหมสำหรับองุ่นแพงแต่ถามว่าสำหรับ Shine Muscat เนี่ยแพงไหมอาจจะไม่ได้แพงแต่รสชาติก็ตามราคา
ถูก ใช่
อืมมันมันก็บูดๆเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบมันไม่ได้เนียนกิ๊บไปเลยทุกคนมันจะดูเห็นว่ามันมีความแบบ
อืม แต่ว่าของของญี่ปุ่นอ่ะอันโน้นที่เราเคยกินอ่ะมันจะกลมแบบ
เนียนนุ่มกลม
กลมกลมบล็อกเป็นลูกบอลเลย
กรอบหอมหวานแต่นี่ก็
ใช่แก้ขัดได้อันนี้แก้แก้ขัดได้
ไม่แย่ อืมถือว่าดีแต่ก็ในเซเว่นนะครับผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทอันต่อมาครับผมเป็นข้าวกล่องกันบ้างข้าวกล่องในเซเว่นปัจจุบันนี้มีหลากหลายมากๆมีแบบอิ่มคุ้มราคายี่สิบเก้า
ใช่ อูเยอะมาก กล่องดำกล่องขาวกล่องแดงอืมอืมอืม
กล่องแดง ที่แช่ฟรีซทำสดอะไรหลากหลายมากแต่อันนี้เราไปเจอมาที่คิดว่าแปลกที่สุดอันแรกเนี่ยจะเป็นมักกะโรนีกุ้งผัดไข่เป็นของ
ใช่ใช่ใช่
Easy Go X กับ Coffee Bean by Down น่าจะเป็นยี่ห้อร้านหนึ่ง
Coffee Bean by ดาวเป็นร้านเป็นร้านเค้ก
อ๋อเป็นร้านเค้ก
เค้ก Coffee Bean by ดาวเป็นร้านเค้กกาแฟแล้วเขาก็จะมีอาหารด้วย
อ๋อข้าวกล่องอันเนี้ยราคาหกสิบเก้าบาทและที่ผมสงสัยเนี่ยคือเขาเขียนว่ามักกะโรนีกุ้งผัดไข่อ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมแต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเส้นสปาเกตตี้ทำไมมันไม่เหมือนเส้นมักกะโรนีที่เราคิดเรามักกะโรนีมันจะต้องเป็นกลมๆขดๆอันจ่อยๆป่ะ
ไม่คือ เราอะเราอาจจะชินกับมักกะโรนีที่อันแบบประมาณข้อนิ้วอะอันนี้อาจจะเป็นอีกประเภทหนึ่งของมักกะโรนีเหมือนเหมือนสปาเกตตี้ที่มันจะมีแบบว่า
อ๋อ อ๋ออ่ะไม่แน่ พาสต้าเส้น
มันมันจะมีเส้น angel hair เส้นเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรอย่างเงี้ยที่เขาก็จะเรียกไม่เหมือนกัน
อ่า อ่ามีมีหลายแบบแต่อันเนี้ยผมดูแล้วมันก็คือ่สปาเกตตี้แหละเอาและอันนี้ครับผมมาคู่กันเลยข้าวหน้าเนื้อไข่นุ่มน่ากินมาก
ใช โอ้อันนี้น่ากินจริงแล้วเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยนะ
น่ากินมาก แต่ราคาเจ็ดสิบเก้าบาทบอกเลย
แปดสิบอะ
ว่าข้าวกล่องเนี้ยแปดสิบ
แปดสิบอะ เออ
ข้าวเนี่ยที่จะเห็นเนี่ยจะเป็นข้าวญี่ปุ่นเนื้อเขาบอกว่าเป็นเนื้อออสเตรเลีย
เอาจริงเหรอ
เออเขาเขียนอยู่นี่เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียที่ดูเนี่ยเนื้อเนี่ยมีไม่เกินสี่ชิ้น
เนื้อออสเลยเหรอเออ ไข่ครึ่งหนึ่งเนื้อครึ่งหนึ่ง
อ่ะเราลองรีวิวดูว่าจะเป็นยังไงเราไปเวฟมาเรียบร้อยครับผม
ใช่
กับข้าวกล่องราคาเจ็ดสิบบาทแล้วกันโอ้โหโหกุ้งน่ากินมากเลยนะดูสิดูควันดูควัน
เอาเอากุ้งเอา หัวควัน
ควันท่วมเลยน่ากินมากและเส้นใหญ่มากคือเส้นเนี่ยมันไม่ใช่เส้นมักกะโรนีมันก็คือเส้นสปาเกตตี้แต่มันจะแบบอ้วนอ่ะอ้วนอ้วนนิดนิดอ่ะมันอ้วนกว่าสปาเกตตี้ที่เราเคยเห็นนะดูดูดิอ่ะให้ดูเห็นไหม
ใช่ ใช่
อืม
ไม่เคยเจอมักกะโรนียาวอย่างนี้เลยนะ
feel มันเป็นมักกะโรนีจริงๆว่ะมันไม่ใช่สปาเกตตี้ว่ะมันคือมักกะโรนี
อืม คือ เส้นอะมันยาวเหมือนสปาเกตตี้ใช่ป่ะแต่พอกินแล้วอะเออมันคือมักกะโรนี
มันคือมักกะโรนี
ใช่ใช่
อุ้ยอร่อยอร่อย
เมนูนี้คืออร่อย
กุ้งเป็นเหมือนกุ้งแก้วปะลองดูแล้วกัน อืมกุ้งอร่อยนุ่มเด้งกำลังดีผ่านมักกะโรนีไปนี่ดีกว่าทุกคนนี่คือข้าวหน้าเนื้อออสเตรเลียไข่นุ่มที่ราคาผมรู้สึกว่าน่าจะเราไปเค้นหาเนี่ยน่าจะแพงที่สุดในข้าวเซเว่นแล้วตอนนี้ราคาเนี่ยเจ็ดสิบเก้าบาท
อื ม โอ้ แปดสิบน่ะ
เนี่ยดูดิดูเนื้อดิ ดูเนื้อดิน่ากินอยู่นะขอดูก่อนว่าเนื้อนี่มีกี่ชิ้นมีทั้งหมดสี่ชิ้นทุกคน
สี่ชิ้นใหญ่ๆแต่น่ากินอยู่นะ
มันจะ ประมาณนี้ประมาณนี้
อืมลองมา
อืมอร่อยเนื้อนุ่ม
เนื้อมันดูนุ่มจริงๆนะเพราะว่าแค่เห็นตอนคีบอะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันนุ่มนะ
อืม อืม พอมากินรวมกันมันแอบจะจืดๆไปหน่อยไหมไม่แย่ไม่แย่
อื ม แต่เขาชอบอันนี้มากกว่า
เออถ้าผมชอบนะ
ใช่
มักกะโรนีนี้อร่อยกว่า
ถ้าให้เลือกอะเลือกกินอันนี้
ใช่แต่อย่าลืมนะเจ็ดสิบเก้าบาทอาหารตามสั่งแถวออฟฟิศเนี่ยสี่สิบห้าบาทอิ่มแล้วมากันที่ขนมหวานบ้างทุกอยากจะนำเสนอมาเห็นแล้วสะดุดตาแบบอุ๊ยมีด้วยเหรอข้าวเหนียวทุเรียนน้ำกะทิทุกคน
สิบเก้า อืม
ข้าวเหนียวเนื้อนุ่มทุเรียนหมอนทองหวานละมุนกะแทะกะแทะ
กะแทะกะทิแท้
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สารกันเสียอ่ะลองมาแกะกันดูครับผมราคาลืมพูดราคาราคาเนี่ยหกสิบเก้าบาทเอาล่ะ <laughs> มันเล็กจริงๆว่ะ
มันน่ารัก
มันน่ารักมากเลยแต่ทุเรียนมันแพงไง
อ่ะดูก่อนเหมือนมีทุเรียนอยู่หนึ่งก้อนถ้วนตรงมุมนี้
เนี่ยขาวๆเลยมาแล้วทุกคน
อือหือ
หูย กลิ่นรุนแรงมากมีทุเรียนชิ้นหนึ่งจริงๆเดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยให้ดูเพราะว่ามันอาจจะไม่เห็นซึ่งถ้วยอ่ะเป็นถ้วยน้ำจิ้มมาตรฐานบอกเลยถ้วยนี้คือเหมือนเกิดมาคู่กันแล้วก็ทุเรียน
หนึ่งชิ้นถ้วน เท่านี้เหรอ
<laughs> มันน้อยมากเทลงไป นี่ เป็นไงถ้วยนี้มันก็ไม่ได้หลอกลวงมันอยู่ในถ้วยนี้เหมือนเยอะนะ แต่พอเรามาใส่ถ้วยของเราที่เรามีเนี่ยมันคือถ้วยน้ำจิ้มเลยซึ่งในนี้ก็จะมีทุเรียนมาให้แหละมันก็จะเป็นทุเรียนแบบทุเรียนมาชิ้นตอนๆประมาณนี้แหละ
อืม
นี่โอ้โหแบบยืดๆเนืดๆหน่อยนะแต่ความหอมเนี่ยทะลุเลย
เขารู้สึกว่าหอมแต่กลิ่นทุเรียนไม่แรงอ่ะ
อ่าใช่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 
คือคือเหมือนถ้าเป็นข้าวเหนียวทุเรียนอ่ะเขาจะเป็นเหมือนแบบทุเรียนที่สุกๆแบบสุกมากๆแล้วบางทีเอามาทำอ่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เออเออแต่ว่าอันนี้มันหอมแต่กลิ่นทุเรียนมันไม่ฉุนไม่อะไรอ่ะ
ผมรู้สึกว่าถ้าอะไรที่เกี่ยวกับทุเรียนพวกแปรรูปอย่างเงี้ยและเอาเข้าบ้านมานะกลิ่นมันจะหอมทั่วบ้านเลยแต่นี้มันมันอาจจะยังไม่มีความหอมขนาดนั้นอ่ะ
อืม ใช
มันอาจจะเบรกด้วยกะทิหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่กลิ่นมันก็ใช้ได้นะ
่ แต่หอมหอม
กะทิอร่อยหอมหวานมันและอันนี้เป็นเนื้อทุเรียนเลยเวฟมาร้อนๆเลยลองดูว่าเป็นยังไง
เนื้อทุเรียน
เนื้อทุเรียนมันมีความหอมหอมหวานหวานแต่ไม่ได้หวานแสบคอมาก
อ่ะ อืม อืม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 
และกลิ่นไม่ได้ฉุนตีจมูกเป็น
ข้าวเหนียวทุเรียนผู้ดีเหรอ
เออกำลังจะพูดเลยเป็นข้าวเหนียวทุเรียนผู้ดีผู้ดี
<laughs>
แบบนั่งพับเพียบและกินเฮ้ยอร่อยหรือว่าอร่อย
โอเค
ข้าวก็ดีข้าวเนี่ยเหนียวนุ่มโอ้ยเหมือนที่เขาโฆษณาเลยว่ะเออว่ะข้าวเนื้อนุ่มนุ่มจริงๆกะทิก็หอม
อ่า อืม อืม
ทุเรียนก็ดี
อืม
ติดอย่างเดียวแหละมันได้ถ้วยน้ำจิ้มนี่แหละ
เอออร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อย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 เลย
คือแก้ขัดได้แต่แบบว่าห้ามแย่งนะ
อ่ะ
ถ้ามีคนแย่งคือโกรธเลยนะ
เย โกรธโกรธเลยโกรธเลยและนี่แหละผมของกินแปดอย่างที่แพงในเซเว่นเราก็เอามารีวิวให้ดูบางอย่างมันอาจจะแพงแต่ก็คุ้มแต่บางอย่างมันอาจจะแพงแต่ก็อร่อยก็แล้วแต่กันไปสำหรับเราเนี่ยถือว่าแพงบางคนอาจจะไม่แพงก็ได้
อ่า สำสำ ใช่คือสำหรับเราก็ถือว่าเฮ้ยราคาก็ค่อนข้างสูงแต่ว่าความคุ้มไม่คุ้มอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันก็คุ้มถ้ามันอร่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ใช่ อ่าบางคนอาจจะแลกมาเอ้ยแพงแค่ไหนถ้ามันอร่อยก็ถือว่าคุ้ม
ใช
อ่าแต่บางคนก็บอกเอ้าในเซเว่นของแพงเหล้าเบียร์ไม่นับไม่เอาอันนั้นมันแพงอยู่แล้วสองสามพันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นของกินนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกันแชร์ไปด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องหรือใครคิดว่ามีของแพงที่แพงกว่านี้อีกลองคอมเมนต์กันดูหน่อยเพราะบางทีเราไปหามันโหเป็นสิบเซเว่นอ่ะเออมันก็ได้บางเซเว่นมันขายไม่เหมือนกันสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันโอ้โหของกินเยอะมากเลยต้องจัดการให้เรียบนะครับผมสำหรับวันนี้ไป
่ อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่
let's go วู้ฮู้
แต่บางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยบ้านผมมีอันนั้นเซเว่นบ้านผมมีอันนี้เหมือนเหมือนตอนเราไปเหนือไง
อ่าอ่าจริงจริงจริง อ่ะเฮ้ย
เรา
เซเว่นภาคเหนือมีข้าวเหนียวขาย
ใช่ข้าวเหนียวที่ใส่กระปุกใส่
ข้าวเหนียวใส่กระปุกเหมือนเหมือนข้าวปกติเออแต่มีข้าวเหนียวเฮ้ยมีด้วยว่ะกลับมากรุงเทพอยากกินข้าวเหนียวบ้างไม่มีเอ
ใส่กระปุกเหมือนเหมือนข้าวสวย เออ ใช่ อืม ไม่มี <chuckles>
อ